สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกๆท่านครับ วันนี้มีข่าวมาบอกครับว่าหุ้นที่ถูกที่สุดตอนนี้ในตลาดนั้นมีหุ้นอะไรบ้างครับ คัดเฉพาะหุ้นใหญ่ๆเลยฮะ คือในการดูหุ้นถูกหุ้นแพงนะครับ มันมีเครื่องไม้เครื่องมือให้ดูครับ มันมีอัตรา ratio ให้ดูมากมายไม่ว่าจะเป็น พี อี พี เอส พี อี จี พี อี จี Ratio นะครับ พวกนี้ทั้งหมดผมก็ดูครับ แต่สิ่งที่ผมเน้นมากที่สุดนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความชอบส่วนตัวเลยนะฮะ แล้วก็ที่ผ่านมานั้นพอร์ตผมใช้ตัวนี้เป็นหลักเลยครับ ก็คือการที่ผมชอบลงทุนในจุดที่หุ้นนั้นลงไปแตะ ห้าสิบสอง week range นะครับ หรือ ห้าสิบสอง week low นั่นเองฮะ คือผมมีความคิดว่าถ้าเป็นหุ้นที่ดีจริงๆนะครับ อย่างไรมันก็ต้องขึ้นมาแน่นอนแล้วครับ และการที่เราสามารถช้อน DCA ที่จุดต่ำสุดได้ โอ้โห ผมถือว่าเป็นจุดที่ได้เปรียบมากๆครับ ราคาที่เราเก็บทุกบาททุกสตางค์ทุกดอลลาร์นะครับ ผมคิดว่าถ้าซื้อในจุดนั้นได้เนี่ย อนาคตเงินจำนวนนั้นนะครับ จะสามารถทำกำไรได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ความเสี่ยงนะครับ เพื่อนๆต้องมั่นใจจริงๆนะครับ ว่าหุ้นนั้นเป็นหุ้นที่ดีนะฮะ มีอนาคตในการที่จะทำให้ราคานั้นเติบโตไปได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นหุ้นที่ไม่ดี เป็นกับดักปันผล เป็นหุ้นที่ตามยิว เป็นหุ้น penny stock เหล่านี้นะฮะ ยิ่งลงยิ่งจมนะครับ เพื่อนๆต้องพิจารณาให้ดีๆครับแต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เป็นสไตล์การลงทุนส่วนตัวนะฮะ ก็เลยมาแชร์เป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะครับ จะได้นำไปปรับใช้กันนะฮะ วันนี้มีหุ้นใหญ่ครับ Large Cap นั้นมีถึง สาม ตัวด้วยกันครับ ส่วน Mega Cap นะฮะ ระดับโลกนั้นมีอยู่ หนึ่ง ตัวด้วยกันครับเรามาเริ่มด้วยตัวแรกกันเลยนะครับ เป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม Consumer Defensive ครับ Hormel Foods Corporation ตัวย่อ เอช อาร์ แอล นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สามสิบเก้า เหรียญต่อหุ้นนะครับ นี่ฮะ ห้าสิบสอง week range นะครับ เราเช็คกันตรงนี้ดูครับว่าจากจุดสูงสุดนะครับ ตอนนี้ลงมาแตะ ห้าสิบสอง week low นะครับ อีกนิดเดียวเท่านั้นเองครับ คือใกล้ที่สุดเลยครับ พี อี ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสอง แล้วครับ แล้วก็จ่ายปันผลอยู่ที่ สองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะ สำหรับเงินปันผล ตัว เอช อาร์ แอล นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสินค้ากันหน่อยดีกว่านะครับ จะได้เห็นภาพฮะ อันนี้คือแบรนด์สินค้าบางส่วนของ เอช อาร์ แอล นะครับ ก็มีเยอะมากๆเลยฮะ สัญลักษณ์นี้ครับ Hormel Food นะครับ ก็คนไทยอาจจะไม่คุ้นนะฮะ แต่สำหรับคนไทยที่อยู่ที่อเมริกาผมว่าบางยี่ห้อน่าจะคุ้นๆกันบ้างแหละนะครับ มีเยอะมากๆเลยฮะ แบรนด์นี้ หุ้นตัวนี้นะครับ จะอยู่ในกลุ่ม segment ย่อยก็คือ Packaged Foods ก็หมายความว่าเป็นอาหารที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์แล้วครับ หรือว่าเป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ อะไรประมาณนี้เลยฮะ ปีนี้นะครับ ตั้งแต่ต้นปี year to date ลบไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยครับ แล้วก็ หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะครับ เฉพาะราคาเท่านั้นลบไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ห้า ปีบวก สิบแปด และ สิบ ปีบวก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือหุ้นนี้นะฮะ ที่เจอปัจจัยลบคนเทขายก็ต้องบอกว่า เป็นในเรื่องของความกังวลทางด้านยอดขายล้วนๆเลยนะครับ ใครถ้าชอบหุ้นกลุ่มแนวนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นหนึ่งหุ้นเดียวเท่านั้นที่ผมเก็บมาในกลุ่ม segment ย่อยนี้นะฮะ ก็คือหุ้นที่ชื่อว่า จี ไอ เอส นะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบทั้งหมดเลยฮะ ในกลุ่มนะฮะ คัดเฉพาะหุ้นที่ใหญ่ๆเท่านั้นนะครับ เพราะผมก็ได้รับข้อความเพื่อนๆสอบถามเข้ามาว่าสนใจทางด้านกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าอเมริกานั้นผลผลิตในธุรกิจอาหารบรรจุภัณฑ์สำเร็จรูปก็โอ้โหมากมายหลายแบรนด์แล้วจำหน่ายให้กับทั่วโลกนะครับ เมืองไทยเราก็มีรับเข้ามาด้วยนะครับ เอาละครับ มาเปรียบเทียบกันเลยแล้วครับ Hormel Food เอช อาร์ แอล เปรียบเทียบกับ K ครับ Kellogg เปรียบเทียบกับ ที เอส เอ็น Tyson Food นะฮะ เปรียบเทียบกับ เอ็ม เค ซี McCormick นะครับ และ จี ไอ เอส ครับ General Mills อันนี้ครับคือที่ผมมีนะครับ ก็รวมทั้งราคาทั้งปันผลเลยฮะ ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ จี ไอ เอส นั้นชนะไปได้ทุกตัวเลยนะครับ ในไลฟ์นะฮะ เคยบอกว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยมีมาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าหุ้นจะขึ้นมาได้นะฮะ นี่ฮะเพื่อนๆดูครับว่าแต่ก่อนนั้น จี ไอ เอส นั้นก็แพ้ไปนะฮะ อยู่ในระดับ สามสี่ นะฮะ ก็ไม่ได้เติบโตดีเท่ากับปัจจุบันนะครับ ไปไปมาๆครับ พุ่งขึ้นมาเฉยเลยนะครับ จากยอดขายที่พุ่งขึ้นมานะฮะ ห้า ตัวนี้นะครับ เป็นยอดขายระดับหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ รวมทั้งอเมริกาแล้วก็ international ฮะ คือรับประกันว่าเป็นหุ้นใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ มาดู หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะครับ จี เอส ก็สามารถชนะได้เช่นกันนะครับ แล้วก็อีก สาม ตัวนั้นอยู่ในฝั่งขาดทุนนะฮะ ไหนๆก็พูดถึง จี ไอ เอส แล้วนะครับ เราก็มาดูกันหน่อยฮะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบ เหรียญต่อหุ้นนะครับ พี อี ตอนนี้อยู่ที่ สิบเก้าจุดสองหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ yield อยู่ที่ สองจุดเจ็ดหนึ่ง ครับสรุปฟันธงนะครับ เอช อาร์ แอล ผมให้เรตติ้งเป็น โฮ นะครับ ก็คือยังสามารถที่จะเก็บยาวได้นะครับ แต่ผมคิดว่าราคานี้น่าจะลงมาต่ำได้อีก ก็อาจจะรอไปอีกสักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าพูดถึงหุ้นนี้นั้นเก็บยาวได้ไหม คือต้องบอกว่าใครรักใครชอบอุตสาหกรรมธุรกิจแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บยาวได้เช่นกันครับ เพราะว่าแบรนด์นั้นหลากหลายมากๆนะครับ สำหรับ เอช อาร์ แอล นะครับหุ้นตัวที่สองครับ สาม เอ็ม Company ตัวย่อ เอ็ม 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 ครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง เหรียญต่อหุ้นนะครับ ดูครับ ห้าสิบสอง week low นะฮะ แทบจะแตะเช่นกันนะครับ อีกนิดเดียวเท่านั้นเองฮะ พี อี นั้นอยู่ที่ สิบเอ็ด ครับ แล้วก็ปันผลนั้นจ่ายอยู่ ห้าจุดแปด เลยนะครับ เงินปันผลนั้นเกือบจะ หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่หุ้นนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะฮะ ผมอยากจะแชร์ในส่วนของเคยเป็นผู้ถือหุ้นให้ฟังนะครับ หุ้นนี้นั้นตอนแรกๆผมเคยเก็บหุ้นนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าต้องยอมรับนะครับว่ายามเศรษฐกิจดีนั้นหุ้น สาม เอ็ม นั้นก็โตขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ แต่ผมผ่านมาหลายวิกฤตแล้วเหมือนกันนะครับ จนที่ทนไม่ไหวก็ตอนเมื่อวิกฤตโควิดนะฮะ ทำการขายทิ้งไปนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นวิกฤตย่อยหรือวิกฤตหลัก สาม เอ็ม นั้นจะเป็นหุ้นที่ผมว่านะฮะ ส่วนตัวคิดว่าเป็นหุ้นที่อ่อนไหวจนเกินไปนะครับ และก็ เพื่อนๆดูนะฮะผมก็ไม่อยากจะพูดเลยว่า สาม เอ็ม นั้นมันเหมือนจะเข้าข่ายเป็นกับดักปันผลเช่นกันนะครับเพราะดูจากปันผลเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เพื่อนๆดูผลตอบแทนนะฮะเฉพาะราคานะครับปีนี้เนี่ยลงไปกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ ฮะหนึ่งปีครับลงไป ยี่สิบแปด ครับห้าปีลงไป ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และสิบปีลงไป สองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแม้ว่าถ้ารวมปันผลที่เขาจ่ายแล้วนะฮะจะบวกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแต่ฮะมันผิดหลักการครับเพื่อนๆจำได้ไหมว่าถ้าเราจะเก็บหุ้นปันผลสักตัวหนึ่งนะครับจำเป็นมากเลยที่ราคาหุ้นนั้นจะต้องเติบโตไปพร้อมกับปันผลนะครับพวกเราจำเป็นจะต้องได้สองเด้งนะครับเด้งเดียวนี่ไม่พอฮะสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาครับต้องเติบโตล้อกันไปเลยนะครับห้ามเป็นอย่างนี้เด็ดขาดครับอันนี้มันเหมือนกับดักผลตอบแทนจริงๆครับมันเกิดอะไรขึ้นกับ สาม เอ็ม มันเป็นอย่างที่แอดบอกจริงๆหรือเปล่าครับก็ สาม เอ็ม นะฮะที่หุ้นมันร่วงลงมาขนาดนี้นะครับนอกจากที่จะเป็นไตรมาสแล้วนะฮะยังเป็นที่เนื่องจากว่า สาม เอ็ม ครับเพื่อนๆมีออกสินค้ามามากมายครับและหลากหลายบางทีมันเป็นดาบสองคมนะครับเพราะเนื่องจากที่ว่า สาม เอ็ม นั้นออก Product บ่อยเกินไปและหลากหลายมากๆนะฮะทำให้บาง Product ครับตอนนี้ก็กลายเป็นคดีความเช่นกันนะครับอย่างที่ตอนนี้ดังที่สุดก็คือปลั๊กอุดหูนะฮะคือโดนฟ้องคดีความขึ้นมานะครับทำให้นักลงทุนนั้นผิดหวังแล้วก็ทำการเทขายเพราะว่านอกจากยอดขายตกแล้วต้องมาเป็นคดีความเสียเงินก้อนใหญ่อีกต่างหากและแค่นั้นไม่พอครับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเนื่องด้วยจากวิกฤตเศรษฐกิจนะฮะทำให้บริษัท สาม เอ็ม นั้นต้องลดตำแหน่งในทางด้านการผลิตลงประมาณ สองพันห้าร้อย ตำแหน่งเลยนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยฮะและทีนี้กลับมาสู่ที่ผมบอกว่าเป็นหุ้นที่อ่อนไหวยังไงเพื่อนๆดูล่าสุดเลยครับยอดขายเทียบรายปีฮะจากไตรมาสที่สี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะอันนั้นเนี่ยวิกฤตเริ่มจะเห็นทรายแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยดูฮะว่ายอดนั้นลดลงมาเรื่อยๆเลยนะครับอันนี้คือติดลบแล้วนะฮะอันนี้ก็ติดลบติดลบและที่รับไม่ได้คือติดลบเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วฮะแต่ หกจุดหนึ่งเก้า ยอดขายเทียบรายปีและมันไม่จบแค่นี้นะสิครับที่เทขายมันก็เนื่องมาจากว่า สาม เอ็ม ปรับการคาดการณ์นะฮะว่าจะสามารถลงไปได้มากกว่านี้นะครับสำหรับยอดขายเทียบรายปีและก็ขึ้นปันผลมาแค่ ศูนย์จุดสี่ นะครับเป็นอะไรที่น่าผิดหวังมากเพราะว่าเหมือนกับว่าขึ้นแค่พอให้อยู่ในกลุ่มราชาปันผลแค่นั้นเองนะฮะนี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะย้อนลงให้ดูนะครับว่าหุ้นเนี่ยอ่อนไหวต่อทุกวิกฤตจริงๆนะครับ สองพันสิบเก้า นะครับวิกฤตโควิดเห็นไหมครับยอดก็ตกลงมาเรื่อยๆเช่นกันนะครับอันนี้ลบถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะและยามที่เขาคลายนะครับก็ต้องแน่นอนครับยอมรับอย่างที่ผมบอกเลยฮะว่า สาม เอ็ม นั้นก็ขึ้นมาได้ดีเหมือนกันนะครับถ้ามีกำลังซื้อและ สาม เอ็ม เขามาจิ้นเขาน้อยด้วยนะฮะเรื่องของเรื่องด้วยเนี่ยปีนี้บวกได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ดูนะครับว่าส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของติดลบซะมากกว่านะครับมันเลยทำให้ สิบ ปีมานี่ฮะราคาหุ้นนั้นไม่โตเลยครับเพื่อนๆแม้จะเป็นหุ้นใหญ่ก็ตามฮะนี่ดูได้แค่ สอง พันสิบแปด นะฮะ ถ้าดูมากกว่านี้ก็น่าจะเห็นตัวเลขประมาณนี้แหละครับ เพราะกราฟราคาหุ้นมันบ่งบอกทุกอย่างนะครับ ผมก็เลยให้ สาม เอ็ม นะครับต้องขออภัยผู้ถือหุ้น สาม เอ็ม ทุกคนนะครับ ก็นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะ ผมให้ สาม เอ็ม นะครับ ไปอยู่ในส่วนของเรตติ้งคือ sell นะครับ คือขายออกไปเลยครับ เพราะว่าจากที่ผมขายออกมาเนี่ย ผมคิดว่าผมโชคดีมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ย สาม เอ็ม นั้นราคานั้นลงไปกว่าที่ผมเก็บอีกนะครับ แล้วก็เอาเงินที่ขายนั้นไปลงหุ้นยาหุ้น tech ครับทำให้ได้เติบโตมากกว่าที่จะจมไปอยู่กับ สาม เอ็ม นะครับก็ผมเห็นว่าการเก็บหุ้นอ่อนไหวมากเกินไปแบบนี้นะครับ มันก็ขึ้นขึ้นลงลงครับ แล้วก็ปันผลนั้นไม่ได้ว่าจะขึ้นดีมากๆนะฮะ ขึ้นนิดเดียวเองมันช่วยกันไม่ได้ครับ ก็ทำให้ไปอยู่ในเรตติ้งว่า sell ครับสำหรับ สาม เอ็ม ถ้าผมสามารถจัดลำดับได้นะครับว่าหุ้นไหนที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามานะครับผ่านทางทั้ง YouTube และ Facebook มากที่สุดนะฮะผมว่าอันดับหนึ่งนั้นน่าจะเป็น ซี วี เอส ละครับช่วงนี้นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดห้าหก เหรียญต่อหุ้นนะครับ ห้าสิบสอง week low นะครับแทบจะติดเช่นกันนะครับจังหวะเขาลงมาให้เก็บแล้วนะฮะ พี อี อยู่ที่ แปด เท่านั้นเองนะครับถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม Healthcare เลยฮะเงินปันผลอยู่ที่ สามจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับจังหวะมาให้เก็บ yield on cost อีกแล้วนะฮะ year to date ครับลดลงมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับราคาหุ้น หนึ่ง ปีนะครับลดลงมา ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ห้า ปีบวกมา สิบสี่ ครับแล้ว สิบ ปีบวกมา สามสิบเจ็ด นะฮะถ้ารวมปันผลที่เขาไม่ได้เด่นอะไรมากเนี่ยบวกมาประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือ ซี วี เอส นั้นนะฮะเราต้องเน้นราคาหุ้นอย่างเดียวครับปันผลนี่ไม่สามารถที่จะวางใจได้นะครับหุ้นนี้ต้องบอกตามตรงว่าที่ยิวขึ้นมาขนาดนี้นะครับเป็นเพราะราคาหุ้นที่ตกต่ำลงนะฮะ ซี วี เอส นั้นไม่ได้เน้นทางด้านปันผลเลยนะครับคือก่อนหน้านี้ก็เคยคงปันผลมาหลายปีนะครับก่อนที่จะขึ้นมาตอนช่วงที่รุ่งๆนะครับเอาเป็นโบนัสนะครับแต่ว่าเป็นโบนัสที่ตอนนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับคือตอนนี้ฮะ ซี วี เอส นั้นมีปัจจัยลบเยอะแยะมากมายนะครับเท่าที่ตอนนี้คิดออกนะครับเอาที่ใกล้ตัวเลยนะครับก็คือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อหุ้นค้าปลีกยานะครับส่งผลกระทบด้วยนะครับเพื่อนๆมีผลต่อกำลังซื้อเช่นกันนะฮะอย่างที่สองครับก็ Amazon นะครับอย่างที่บอกว่าได้ซื้อบริษัท One Medical ฮะอันนี้ถือว่าเป็นการซื้อที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับมาสู้ลงแพลตฟอร์ม Healthcare แข่งกับ ซี วี เอส ที่เพิ่งปิดดีลนะครับ Oak Street ไปเช่นกันนะครับก็หุ้นอันดับสี่ของตลาดอเมริกาลงมาแข่งนะฮะก็คิดดูก็ต้องมีความกลัวกันบ้างแล้วครับเพราะถ้าเป็นเรื่องเงินทุนนะฮะต้องบอกว่าสู้ Amazon ไม่ได้ครับเราได้เพียงแค่ประสบการณ์ที่ผ่านมาเท่านั้นเองฮะอย่างที่สามก็ต้องบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านราคายาเช่นกันนะครับการที่รัฐบาลออกพระราชบัญญัติลดเงินเฟ้อนะครับทำให้มีผลต่อโครงการ Medicare ครับอันนี้ก็ Effect ซี วี เอส โดยตรงเลยนะฮะอย่างที่สี่นะครับในเมื่อ ซี วี เอส มันเป็นแบบนี้นะฮะทุกๆอย่างที่เป็นปัจจัยลบในตลาดนั้นมีหุ้นที่พร้อมจะขึ้นพุ่งไปมากมายเลยครับโดยเฉพาะหุ้น tech ซึ่งตลาดรับรู้แล้วว่าถ้าจะเก็บนั้นต้องรีบเก็บหุ้น tech นะครับเพราะลงมา สุดแล้วแล้วก็พากันทยอยขึ้นมากันหมดแล้วนะครับทำให้ต้องเทขาย ซี วี เอส นะครับเพราะดูเหมือนปัจจัยจะลบเยอะมากเกินไปนะครับบางคนกลัวก็ไม่แปลกก็ย้ายกันไปหุ้นเทคนะสิครับและอย่างที่ห้านะครับก็รวมถึงการใช้เงินทุนนั้นเห็นว่าอาจจะมากเกินไปก็ได้ครับแม้ว่าจะทำได้ดีนะฮะที่ผ่านมาแต่ก็ยังเป็นที่น่ากังวลครับว่าต่อไปเนี่ยเงินเฟ้อมันยังไม่จบนะครับการใช้เงินที่เยอะมากเกินไปเนี่ยจะส่งผลต่อ ซี วี เอส ในอนาคตหรือเปล่านะครับนี่ฮะก็คือปัจจัยลบทั้งห้าข้อนะฮะที่ผมพอจะนึกออกได้นะครับตอนนี้ทำให้ ซี วี เอส นั้นยังไม่เห็นสัญญาณดีๆนะครับที่จะสามารถกลับหัวพุ่งขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะต้องรอไปให้ต่ำกว่านี้หรือเปล่านะฮะที่นักลงทุนจะเห็นว่าเหมาะแก่การเข้าช้อนได้แล้วครับหรือต้องรอสัญญาณอะไรดีๆจากทางรัฐบาลหรือเปล่าครับทางด้าน Medicare นะฮะหรือไม่ก็รอนู่นเลยครับไตรมาสต่อไปที่จะประกาศนะฮะถ้าตัวเลขออกมาดีก็อาจจะเป็นสัญญาณดีๆก็ได้นะครับทีนี้เรามาดูมุมมองรายได้ของทาง ซี วี เอส ดีกว่านะครับว่าโอ้โหหุ้นมันน่ากลัวแบบที่เทขายกันหรือเปล่านะครับโดยจะอิงจากไตรมาสล่าสุดนะฮะมาดูไตรมาสล่าสุดของทาง ซี วี เอส เลยนะฮะมีตัวเลขที่จะ present มากมายเลยครับนี่ฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ Oak Street นะครับเข้าพอร์ตไปเรียบร้อยแล้วฮะเป็นเงินถึงหมื่นล้านเลยทีเดียวนะฮะนี่แหละครับถึงบอกว่าเป็นเงินที่เยอะเกินไปหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ก็เพิ่ง take over อีกบริษัทหนึ่งมาเช่นกันนะครับถ้าเทียบกับไตรมาสที่สี่ปีที่แล้วนะครับเป็นสัญญาณดีฮะยอดขายเทียบรายปีนั้นเพิ่มขึ้นมา เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเป็น full year นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นั้นขึ้นมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ year over year นะฮะก็ยังถือว่าอย่างน้อย ซี วี เอส ก็เติบโตนะครับแยกย่อยไปกลุ่ม segment ย่อยฮะของทาง ซี วี เอส นะครับจะเห็นว่าเติบโตทั้งหมดเลยนะครับนี่เป็น healthcare benefit นะครับก็เพิ่มขึ้น สิบเอ็ด นะฮะอันนี้เป็นกลุ่มรายรับจากเภสัชกรรมครับขึ้น สิบเอ็ด เช่นกันครับค้าปลีกนะครับซึ่ง ซี วี เอส นั้นทำของชำด้วยฮะก็โตขึ้นเช่นกันนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ และก็มีความเห็นว่าไตรมาสต่อๆไปครับ อี พี เอส นั้นจะอยู่ราวๆประมาณนี้ครับแล้วก็รวมถึงจะสามารถออกกระแสเงินสดนะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับได้ถึงประมาณหมื่นล้านนะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่า ซี วี เอส นั้นยังคงมีเงินคลังอยู่พอสมควรนะครับอันนี้ก็ยังคงเป็นทรายดีๆนะฮะให้ผู้ถือหุ้นนะครับหรือว่าให้ผู้ที่จะลงทุนนะครับลองพิจารณาดูครับคือที่อเมริกาครับใครจะซื้อยานะฮะก็จะต้องซื้อกับร้านค้าปลีกแบบนี้แหละครับมันไม่เหมือนเมืองไทยที่ประชาชนทั่วไปนะครับที่จบเภสัชนะฮะหรือว่าที่เป็นนักลงทุนเนี่ยจะสามารถจ้างเภสัชมาเปิดร้านกิจการที่เป็นร้านขายยาได้นะครับส่วนมากเนี่ยในของชุมชนอเมริกานะครับก็จะมีทั้ง Walmart ทั้ง Costco ทั้ง ซี วี เอส Walgreens ประมาณนี้นะครับอยู่ในตามชุมชนนะฮะเหล่านี้คือสามารถที่จะจำหน่ายยาได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับรัฐบาลอเมริกานะครับจะไม่ยอมให้ประชาชนคนธรรมดาฮะออกมาเปิดร้านขายยา ย่อยๆได้นะครับ เพราะว่าพวกนี้ก็มีผูกพันโครงการ Medicare สัญญาอะไรต่างๆกับทางรัฐบาลด้วยเช่นกันครับ เพราะว่าอเมริกานั้นมีกฎหมายในการควบคุมการจำหน่ายยาอย่างเคร่งครัดนะครับอ๋อแล้วที่ล่าสุดนะครับหุ้นทั้ง ซี วี เอส และ Walgreens นั้นลดลงมาก็คือว่ามีปัญหากับทางรัฐบาลนะครับว่าจะไม่ให้จำหน่ายยาทำแท้งเองแล้วนะครับอ่านี่ก็รอบทสรุปไปก่อนนะครับว่าจะยังไงต่อไปนะครับอะไรประมาณนี้แหละครับก็ผมมองว่า ซี วี เอส นะครับถ้าเพื่อนๆดูจากไตรมาสที่เติบโตนะครับรวมถึงถ้าไปดูในส่วนของ Financial นั้นจะเห็นการเติบโต สิบ ปีของ ซี วี เอส นะครับมีการเติบโตขึ้นมาตลอดเช่นกันนะครับและผมด้วยว่าเขาทำกิจการขายยาแหละครับแล้วก็มาในส่วนของแพลตฟอร์มมา เอ ไอ ผมก็มองข้ามช็อตไปว่า ซี วี เอส เป็นหุ้นที่เก็บแล้วอุ่นใจโตเรื่อยๆครับมอง Amazon นั้นจะเข้ามาดึงลูกค้า ซี วี เอส ไปเยอะหรือเปล่านะครับก็คงจะมีผลแล้วครับแต่ผมคาดว่าด้วยประสบการณ์ของ ซี วี เอส นะฮะและก็ที่มีร้านสาขาที่จับต้องได้จริงนะฮะก็ยังสามารถที่จะเอาตัวรอดไปได้แหละครับแต่ผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆนั้นเน้น ซี วี เอส มากเกินไปนะฮะเพราะว่าก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับถึงแม้ว่าหุ้นจะโตมาได้ตลอดก็ตามนะครับแต่หุ้นก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงอยู่พอสมควรเหมือนกันครับคือเก็บได้นะฮะแต่ถ้าชอบหุ้นแนวนี้จริงๆครับผมก็อยากให้กระจายไปส่วนของ Costco หรือ Walmart นะครับซึ่งก็ทำยาเช่นกันครับและก็ใหญ่กว่า ซี วี เอส ด้วยนะฮะเพื่อนๆก็จัดสรรเปอร์เซ็นต์ในการเก็บหุ้นให้ดีๆนะครับหุ้นที่แบบเติบโตความเสี่ยงน้อยกว่ามีทิศทางที่ดีกว่าอันนี้เราก็ให้เปอร์เซ็นต์ในการเก็บเข้าพอร์ตเยอะมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ยังคงให้ ซี วี เอส Rating นั้นเป็น Rating Buy นะครับก็คือเข้าเก็บไว้เลยดีกว่าครับผมหุ้นตัวสุดท้ายครับในกลุ่ม Mega Cap ครับเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดในตลาดนะฮะก็คือ Pfizer นั่นเองครับตัวย่อ พี เอฟ อี ตอนนี้ราคาไม่ถึง สี่สิบ เหรียญเลยฮะ สามสิบเก้า ต่อหุ้นเท่านั้นเองครับ ห้าสิบสอง week range ครับขึ้นจาก low มานิดเดียวเท่านั้นเองครับใกล้แตะแล้วเช่นกัน พี อี ตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ก็ถือว่าถูกนะครับถ้าอิงตาม forward พี อี yield อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับค่อนข้างน่าสนใจมากๆฮะ Pfizer นี่ก็มีปันผลช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ Year to date ที่ผ่านมาครับลบไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าลบเยอะมากๆเลยฮะเหตุผลเนื่องจากไตรมาสบ่งบอกว่าทั้งวัคซีนทั้งยาโควิดนั้นลดลงเรื่อยๆครับถ้าพูดถึงเรื่องไฟเซอร์นักลงทุนก็จะคิดถึงพวกเรื่องเหล่านี้แหละครับเกี่ยวกับเรื่องโควิดก็ยังไม่มีตัวยาน่าสนใจที่จะมาทดแทนตัวโควิดก็เลยร่วงขนาดนี้นะฮะเพราะว่าเพื่อนๆเหล่านั้นกลับทำได้ดีสวนทางกับไฟเซอร์นะฮะตื่นเต้นมากกว่าเลยครับหนึ่งปีที่ผ่านมาครับลบไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ห้า ปีที่ผ่านมาบวกมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ ปีที่ผ่านมาบวกมา สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ารวมปันผลทบไปแล้วครับผู้ถือหุ้นจะได้ผลตอบแทนทั้งหมด หนึ่งร้ ร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเมื่อไฟเซอร์นั้นมีความกังวลทางด้านโควิดนะครับ เราต้องไปดูกันดีกว่าครับว่าในอนาคตนะฮะจะมีตัวยาใหม่ๆนั้นออกสู่ตลาดมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราไปดูพอร์ตยาของไฟเซอร์กันเลยนะครับโอเคฮะ มาดูยาของไฟเซอร์ดีกว่าครับ มีมากน้อยแค่ไหนครับ อัปเดตล่าสุดจากเว็บไซต์ของไฟเซอร์กันเลยทีเดียวครับ ตอนนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ โครงการนะครับ และตามเฟสเลยครับว่าเฟส หนึ่ง สาม สี่ เฟส สอง สาม เจ็ด เฟส สาม เฟสสุดท้ายคือ ยี่สิบสาม นะครับ และจากเฟส สาม เนี่ยแหละครับ จะมาลงทะเบียนกับ เอฟ ดี เอ นะฮะ สิบหก registration ครับ ตอนนี้ก็ยังรอลุ้นอยู่ว่าใน สิบหก นะฮะ จะผ่านออกมาจาก เอฟ ดี เอ เหลือเท่าไหร่กันแน่นะครับ และที่ผ่านออกมานั้นจะมีบางตัวยาบ้างหรือเปล่าที่จะมา boost ยอดขายของทางไฟเซอร์ขึ้นมาได้บ้างนะฮะ ทดแทนโควิด แต่ในส่วนของ ซี อี โอ นั้นบอกออกมาแล้วนะครับว่าสิ้นปีนี้นะฮะ รวมถึงปีหน้าไฟเซอร์นั้นมั่นใจว่าจะได้ลุ้นแน่นอนนะครับ มีตัวยาที่ทาง ซี อี โอ นั้นมั่นใจอยู่ด้วยนะครับมาดูกันที่ปันผลของไฟเซอร์กันหน่อยครับ ก็เรตติ้งโอเคนะครับ ขึ้นปันผลมา สิบสอง ปีติด แต่ว่า ห้า year growth rate นะครับ ก็โตน้อยไปหน่อยครับ ห้าจุดห้าหนึ่ง เท่านั้นนะครับ แต่เพื่อนๆดูนี่ครับ ค่อนข้างที่จะ safe มากๆเลยครับ ก็ต้องยอมแลกแหละครับว่าถ้าขึ้นแค่นี้นะครับ แต่ payout ratio ต่ำขนาดนี้เพื่อนๆรับได้หรือเปล่านะครับ ในหุ้นที่ใหญ่ระดับไฟเซอร์นะฮะ ก็ถ้าใครเห็นว่าเออรับได้มันก็ safe เหมือนกันนะ ไม่ต้องจ่ายเยอะมาก ก็โอเคแล้วนะครับ บางคนก็พอใจแบบนี้นะครับ แต่บางคนก็บอกว่าสูงขึ้นมาหน่อยก็ได้นะนะครับ แต่ขอเป็นตัวเลขสองหลักให้เข้าแก๊ป อันนี้ก็แล้วแต่นักลงทุนเลยครับผมว่าหุ้นยาใหญ่ระดับไฟเซอร์นะครับ อาจจะต้องมีติดพอร์ตไว้บ้างนะครับ เพราะว่าโรคระบาดเรานะฮะ ยิ่งนานวันก็จะยิ่งเก่งขึ้นนะครับ และรอบโควิดนั้นเราได้เห็นความเก่งและความมีศักยภาพของทางด้านแลบไฟเซอร์แล้วนะครับ ว่าสามารถคิดค้นนะฮะ ทั้งยาและวัคซีนมาต้านกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะฮะ อันนี้ต้องอย่าลืมนะครับว่าเขามีอาวุธพร้อมเช่นกันนะฮะ บางคนจะบอกว่าโอ้โหราคามันถูกเกินนะครับ ถ้าไปเทียบกับหุ้นยาอื่นๆ ถูกอย่างนี้ไม่น่าสนใจเลยนะฮะ กลายเป็นกลัวไปซะงั้นเอง อ่า อันนี้ก็คือดาบสองคมเช่นกันครับ ในการทำให้ราคานั้นถูกลงไป อันนี้ต้องบอกนะครับว่าไฟเซอร์นั้นเข้าตลาดหุ้นมาได้นานแล้วนะครับ และมีการทำการแตกพานะครับ หรือ stock split นะครับ ออกมาถึง หก ครั้งด้วยกันนะครับ หมายความว่าไฟเซอร์นั้นได้ทำให้ราคาหุ้นนั้นถูกลงไป หก ครั้งนะครับ แล้วใน หก ครั้งนั้นก็ไม่รู้กี่เท่านะฮะ ที่ทำให้ราคาถูกลงนะฮะ ต้องไปทำการบ้านย้อนกันเลยนะครับ ก็พูดง่ายๆครับ ไฟเซอร์จริงๆนะ ไม่ใช่ราคานี้ครับ ถ้าไม่นับว่าเขาแตกพามาทั้ง หก ครั้งนะครับ ป่านนี้ก็เป็นหลักร้อยแน่นอนนะฮะ แต่เราแค่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ตอนนั้นเองฮะ ต้องไปคำนวณกัน ก็ยังมองว่าไฟเซอร์นะครับ ตัวส่วนตัวนั้นให้เรตติ้งว่า buy เลยนะครับ สามารถที่จะเข้าเก็บได้เลยฮะ ก็อาจจะมีติดพอร์ตนิดหน่อยครับ ไว้ลุ้นกันระยะยาวๆนะครับ กับหุ้นใหญ่แบบนี้ แล้วก็ระหว่างลุ้นนั้นเก็บปันผลที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ไปเเรื่อยๆนะครับให้ช่วยเราหาเงินเข้าพอร์ตหน่อยครับเพราะไม่แน่ไฟเซอร์นะฮะมีโรคระบาดมาอีกก็อาจจะพุ่งก็ได้นะครับพอร์ตเขาใหญ่เหมือนกันฮะระดับร้อยตัวขึ้นนี่พร้อมพุ่งแน่นอนมันต้องมีสักตัวแหละนะฮะที่สามารถฝากความหวังไว้ได้นะครับก็ติดพอร์ตไว้ครับอาจจะไม่ต้องเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากนะฮะอาจจะไปเน้นหุ้นยาที่เติบโตมากกว่าครับตามแต่นักลงทุนนะครับอาจจะไปลงเติบโตมากๆอย่าง ยู เอ็น เอช นะครับ แอล แอล วาย FB หรือ Merck เนี่ยเยอะหน่อยฮะแล้วก็เก็บไฟเซอร์ในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยหน่อยครับกระจายกระจายกันไปนะครับก็โอเคนะครับหวังว่าเพื่อนจะได้ไอเดียการลงทุนนะครับผมแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากด้วยนะฮะสวัสดีครับ